จ้า หน้าตาของไก่ ไก่ใต้น้ำ หรือเรียกว่าไก่สามน้ำก็ได้จ้ะ หน้าตาของไก่ของเฮาก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ จ้า เพื่อนๆ มื้อนี้เลิกงานมา พ่อใหญ่ลาวก็จ่มอยากกินแต่ไก่ใต้น้ำ ใต้น้ำ สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะจ้ะ บ่มีไก่เป็นโตดอก ได้ไก่สองขา สองน่องใหญ่ สิมาล้างเนาะค่ะ ล้าง ทำความสะอาด หลังจากล้างไก่แล้วเนาะจ้า เฮาก็สิมาหั่นเป็นชิ้น แล่ออกจากกระดูก กระดูกก็บ่ทิ้งเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดใส่นำกันเลย เฮ็ดแบบบ่ได้แห้นดูก บ่แม่นไก่บ้านเนาะจ้ะ มันเป็นไก่ตลาด ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์ ไก่พันปี <laughs> เฮาก็สิหั่นแล่ออกจากกระดูก เป็นชิ้นๆ เนาะจ้ะ เพื่อสิกินง่ายแล้วก็เข้าเครื่อง เข้าเครื่องได้ดี เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ จั่งแซ่บ บ่ได้เฮ็ดชิ้นน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ ยาวๆ จั่งซี้ล่ะ แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เบิดขาเบิดน่องเนาะจ้ะ เฮาสิหั่นไก่จนเสร็จพู้นล่ะจ้ะ หั่น อันนี้เฮาก็บ่แล่ออก พอได้แห้น มันจั่งแซ่บ พ่อใหญ่ลาวมักจั่งซี้ หลังจากหั่นไก่เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็สิพักไว้ก่อนตำเครื่องแกงเนาะค่ะ ครัวแม่ภานี่ใช้เครื่องแกงเองค่ะ ตำเครื่องแกงเอง จ้า เฮาก็มาปอกกระเทียมแล้วเฮาก็มาหั่นหยาบค่ะ หั่นหยาบเนาะ กระเทียม เพื่อสิเอามาตำ เอามาโขลก มาตำ ใส่กับพริก พริกคือ แม่ภานี่ ครัวแม่ภานี่ สิใส่พริกแห้งกับพริกสดนำจ้ะ อันนี้ก็เป็นหัวหอม หั่นหอมเพื่อสิเอาไปตำเนาะจ้ะ หั่นหอม นี่เป็นข่า ข่ากับพันปีคือกันล่ะค่ะ ซื้อมาไว้แต่โดนแล้วค่ะ บ่ค่อย สิซื้อมาไว้เรื่อยๆ พอสิเบิดตู้ก็ซื้อมาไว้ เฮาชีวิตต่างแดน เฮาก็ต้องประหยัดเนาะค่ะ บ่ประหยัด ของมันแพง ของแพงคักค่ะ ตะไคร้สองหัว ข่าหัวหนึ่งนี่ก็เป็นเงินบ้านเฮา 100 กว่าบาท เฮาก็กินตามที่มีล่ะจ้า เก็บตู้เย็นเก็บหยัง มีเห็นนิดๆ หน่อยๆ เฮาก็ต้องเก็บไว้ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่โยนถิ่มแล้วนี่ คันแม่นบ้านเฮานี่ จั่งสิบ่กินแล้ว แต่อยู่นี่มีค่า มีราคา เฮาต้องเก็บกินให้สมกับเงิน บ่แม่นว่าอยู่ต่างแดนเงินหาได้ง่าย ใช้ง่าย บ่แม่นเด้ค่ะ หายาก เป็นขี้ข้าเพิ่นเนาะ สั่วสิได้มาแต่ละบาท พี่น้องเอ้ย เหี่ยบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่นดอก อันนี้เฮาหั่นหยาบ เอาใส่กับไก่เลยค่ะ เฮาก็มาตำเครื่องแกง พริกแห้งนี่ พริกแห้งนี่สิใส่ 10 เม็ด พริกสดสิใส่ 5 เม็ด ใส่ 15 เม็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดรสจัดจ้านจักหน่อย ไก่ใต้น้ำมันจั่งสิแซ่บค่ะ หลังจากเฮาตำ คือสิบ่ตำละเอียดเนาะจ้ะ ตำเป็น ตำพริกแกงหยาบ ไก่ใต้น้ำเขาสิตำพริกแกงหยาบจ้ะ ตำแบบหยาบๆ จักหน่อย เฮาก็สิมาคลุก คลุกให้เข้ากันจ้ะ เฮาสิมาซาวใส่เครื่อง ปรุงเครื่อง หันมาทางไก่บัดนี้ ที่เฮาล้างแล้ว เฮามาหั่นแล้ว เฮาก็มาใส่ไก่ ใส่เครื่องเลยค่ะ ซาวเครื่องเลย ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ ชัดบ่ค่ะพี่น้อง ก็สิมาใส่รสดี โอ้ย เปื้อนๆ พี่น้อง ก็สิมาใส่รสดี ผงปรุงรส 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ เฮาก็สิมาใส่น้ำมันหอยเด้อจ้ะ สูตรแม่ภา ใส่น้ำมันหอยด้วย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยอันนี้มันเป็นสูตรของบ้านเพิ่นค่ะ ของเกาหลี สิเค็มจักหน่อย แล้วเฮาก็มาใส่ผงชูรส ผงชูรสนี่ เฮาสิมาใส่ 1 ช้อนโต๊ะคือกันค่ะ ขูดเอาก่อน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเฮาก็มาใส่ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนี่เฮาสิ 1 ช้อนโต๊ะคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าแม่ภากะเอา เฮาก็มาซาวใส่กันเลยค่ะ ถ้าผู้ใดว่า โอ๊ย ย้านมันบ่นัว เฮาก็เพิ่มผงชูรสไปอีกก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าพ่อใหญ่อยู่นี่เนี่ย มักโพดผงชูรส หลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เฮาก็สิไปเตรียมหม้อเด้อจ้ะ เอามาเบิ่งกันเนาะจ้ะ สิลงหม้อ เอาลงหม้อแล้วเฮาก็สิเฮ็ดหม้อแบบใด สำหรับอยู่นี่ก็ใส่ผ้าแหน่ กระดาษ ใส่กระดาษทิชชู่ที่ม้วนใหม่ๆ ที่เฮายังบ่ใช้ เอามาปิดปากหม้อ บ่ให้ลมออก เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันเนาะจ้ะ ว่าแม่ภาสิเฮ็ดแบบใด ไก่ใต้น้ำ หลังจากเฮาเตรียมหม้อนึ่งแล้วเนาะค่ะ อยู่นี่ก็มีหม้อนึ่งเด้อค่ะ มีหม้อนึ่งอยู่ เฮาก็มาเอาน้ำใส่หม้อ อันนี้หม้อมันเป็นหม้อของเกาหลีแหมจ้ะ ที่จริงเขาต้องใส่กะละมังโล นี่หม้อนี่ก็ฮ้อนง่ายคือกัน เฮาก็มาตั้งเลยจ้ะ มันพอดี หาบ่ได้แหมค่ะ พอดีปากหม้อนึ่งเลย มาตั้งปิด ปิดกับหม้อนึ่ง แล้วผ้า อันนี้มันเป็นผ้าที่เฮาบ่ได้ใช้แหมค่ะ ผ้านี้ผืนนี้แม่ภาสิซื้อมาไว้เฮ็ด เฉพาะเฮ็ดไก่ใต้น้ำโดยตรง เฮาก็มาม้วนเลยค่ะ ม้วนปิดปากมัน มันสิจุกันพอดี ต้องหาให้มันจุกันพอดีเด้อค่ะ ของแม่ภานี่จุพอดี นี่จุ ติดกันพอดีค่ะ จอดกัน จุกันพอดี เฮาก็สิยัดลงไปล่ะค่ะ บ่ให้มีลมออกมาแหมค่ะ บ่ให้มีลมฟิวออกมาได้ เฮาสิยัดผ้าลงไป ยัดลงไป ถ้ามีลมฟิวออกมา มันสิเกิดให้หม้อนึ่งเฮาไหม้ ไก่เฮาไหม้ได้แหมค่ะ เฮาก็ต้องยัดลงไปให้มันสนิทแบบนี้ แล้วแม่ภาสิเอาไปตั้งไฟเนาะค่ะ ไฟพอปานกลาง บ่ต้องไฟแฮง ไฟพอปานกลาง เอาไปตั้งไฟแล้ว ตอนเปลี่ยนน้ำ เฮามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไก่ใต้น้ำ เปลี่ยนน้ำ กะว่าไก่สุก แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าไก่สามน้ำ สามน้ำ น้ำนี่ถก จุ่มถก จุ่มถกจั่งซี้ เฮาก็เปลี่ยนออก บ่ต้องรอให้มันเดือด ไก่เฮาสิไหม้ เปลี่ยนออก เฮากะเช็คเบิ่งผ้าเฮานี่สนิทบ่ มีลมฟิวออกมาบ่ ไก่สามน้ำหรือไก่ใต้น้ำ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเปลี่ยนน้ำเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเฮาได้เอาหม้อมาตั้งแล้วเนาะค่ะ เฮาก็มาถก มาจุ่มเบิ่ง น้ำมันบ่รอให้เดือดเนาะค่ะ คือฮ้อนแล้วค่ะ มันสิเป็นไอน้ำจับก้นหม้อ เป็นควันห่วยๆ ขึ้นมาแล้ว เฮาสิบ่รอให้หม้อเดือดเนาะจ้ะ เพราะว่าเปลี่ยนน้ำจ้ะ เฮาสิตักออก ถ้าเฮายกเทผ้าตัวนี้ มันสิเฮ็ดให้ฟิวได้ ตักออกเลยค่ะ ใส่ทัพพีตักออกเลย เพื่อสิเปลี่ยนน้ำโตใหม่ เพื่อเฮาสิเปลี่ยนน้ำโตใหม่เข้าไป ถ้ามันตักออกบ่ได้เบิด เฮาก็เหลือไว้นิดหน่อยก็ได้ค่ะ ผ้าก่อนเฮาสิเอามาพันนี่ เฮาต้องเอาไปเฮ็ดให้มันเปียกก่อน มันจั่งสิสนิทดี จูให้มันเปียก เฮาสิใส่น้ำเลยเด้อค่ะ เฮาเอาน้ำออกบ่เบิด เฮาสิใส่น้ำ หนึ่งแก้ว ใส่น้ำสองแก้วค่ะ สองแก้วเฮากินนี่ล่ะ นี่ สองแก้วเฮากิน ใส่ไปเลยค่ะ เฮาก็รอให้มัน รอให้น้ำที่สอง เหลืออีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ รอให้นี่น้ำที่สอง น้ำที่สองแล้ว หอมแล้วจ้ะ หอมแล้ว น้ำสองเริ่มฮ้อนแล้วเนาะจ้ะ น้ำสองเฮาเริ่มฮ้อน มันเริ่มขึ้นไอ ไอขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วจ้ะ เบิ่งดีๆ นี่ ก้นมันสิเป็นละออง เม็ดเป็นเม็ด คือมันเริ่มฮ้อน มันเริ่มจะเดือดเนาะค่ะ เฮาก็เปลี่ยนออกจ้ะ เปลี่ยนออกอีก เพราะว่าเฮาจุ่มถก มันฮ้อนคักแล้ว ไอขึ้น เป็นน้ำฮ้อนแล้ว เปลี่ยนออกน้ำที่สองนะจ๊ะ อีกน้ำหนึ่ง เฮามาเบิ่งหน้าตาไก่ใต้น้ำของเฮาจ้ะ หรือจะเรียกว่าไก่สามน้ำ อย่าลืมว่าไฟนี่ ปานกลางค่อนไปหาอ่อนเนาะจ้ะ บ่แฮงเด้อค่ะ ไฟแฮงบ่ได้ค่ะ เพราะว่าไก่ข้างในเฮาสิไหม้ ใส่น้ำอีกจ้า น้ำที่สาม ไก่สามน้ำ หรือเรียกว่าไก่ใต้น้ำ หนึ่ง ใส่สองแก้วเนาะค่ะ ใส่สองแก้ว ถ้าหม้อนึ่งใหญ่ ไก่ส่วนหลาย เฮาก็ใส่เป็นสามแก้ว สี่แก้ว เพิ่มปริมาณของน้ำตามที่ไก่เนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำที่สามจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าตาของไก่ เพื่อนๆ มาเบิ่งน้ำที่สามกันเลยจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งน้ำที่สามเลยจ้ะ ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วเฮาปิดไฟเลยเด้อค่ะ ปิดไฟ น้ำนี่เฮาบ่ต้องตักจ้ะ ยกเลย ยกหม้อเลย มาเบิ่งหน้าตาพร้อมๆ กัน แต่ว่าผ้านี่เฮาต้องคีบเนาะค่ะ คีบไว้ คีบผ้าออกก่อน เพราะว่าผ้าสิตกลงไปในหม้อไก่เฮา คีบผ้าออกก่อนเนาะค่ะ มาเบิ่งไก่กันเลยค่ะ โอ้ย ไก่กำลังสุกได้ที่เลย พี่น้อง โอ้ ไก่สุกได้ที่เลยจ้ะ นี่น้ำขลุกขลิกค่ะ พี่น้อง ไก่สุกได้ที่พอดีเลย เฮาจัดจานเลยจ้า จ้า หน้าตาของไก่ ไก่ใต้น้ำ หรือเรียกว่า ไก่สามน้ำก็ได้จ้ะ หน้าตาของไก่ของเฮาก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ บางหนึ่งลักซิมแล้ว แซ่บจ้ะ นัว พ่อใหญ่ไอทีสิถืกใจอยู่ดอกติ มื้อนี้จ้า กินแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า